สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะนำเสนอการออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระจากลูกค้า โดยได้รับเช็คลงวันที่รับล่วงหน้านะครับ ซึ่งรายการที่ใช้ในการบันทึกบัญชีของข้อเอ่อของหัวข้อนี้ก็คือ รายการวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ invoice ขายเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขารามคำแหง ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรับชำระเต็มจำนวนนะครับ จากข้อมูลนี้เราจะจัดทำใบเสร็จรับเงิน โดยไม่เคยทำใบวางบิลมาก่อนนะครับ โอเค เราจะบันทึกบัญชีได้เลยครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ เลือกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะครับ แล้วไปที่ Workflow เนื่องจากว่ารายการค้านี้เราไม่ได้ทำใบวางบิลนะครับ เราจะมาทำตัว invoice สินค้าแทน เราก็จะไปใบเสร็จสินค้าได้เลยครับ ขอโทษครับ ไม่ใช่ invoice สินค้า ใบเสร็จสินค้าครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดโอเค ก็จะขึ้นหน้าใบหน้าเอ่อใบเสร็จรับเงินนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามีใบเสร็จรับเงินอยู่หนึ่งใบนะครับ ซึ่งเป็นใบเสร็จรับเงินที่เราได้จัดทำไว้เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มใบเสร็จรับเงินของวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับ ขอโทษครับ เราก็จะไป เอฟ สาม แล้วกดเพิ่มครับ ก็จะขึ้นหน้าการทำใบเสร็จรับเงินตัวนี้ขึ้นมานะครับ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนี้เราจะเว้นว่างไว้เพื่อให้โปรแกรม running ให้นะครับ วันที่เอกสารก็จะเป็นวันที่เราทำใบเสร็จรับเงินนะครับ คือรายการวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ชื่อย่อลูกค้านะครับ ตรงนี้เราจะใส่จุดและ enter นะครับ ชื่อย่อลูกค้าของรายการนี้คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ แล้วก็เลือกและกด enter ได้เลยครับ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด yes ได้เลยครับ ค้นใบวางบิลนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ เนื่องจากว่ารายการค้านี้ไม่ได้กำหนดให้ค้นใบวางบิลใดๆ เราก็จะใส่ N ไว้ครับ แล้วก็จะลงมาที่รายการ invoice ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง type นี้เราจะกดจุดนะครับ enter เพื่อเลือก invoice ที่จะมาตัดชำระในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง invoice ที่จะที่เราจะเลือกนั้นก็คือ เอส ไอ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขายนะครับ enter เลือกได้เลยครับ เล่มเราจะปล่อยว่างไว้นะครับ เลขที่เราจะกดจุดและ enter นะครับ ก็จะปรากฏรายการ invoice ที่เราจะนำมาตัดชำระให้ เราจะนำมาตัดชำระในรายการวันนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ซึ่งก็จะปรากฏมาหนึ่งรายการนะครับ ได้แก่รายการเลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง นะครับ ของวันที่ สอง มกราคมค้างชำระอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็จะติ๊กถูกที่หน้ารายการนี้และ enter เลือกได้เลยครับ โอเค โปรแกรมก็จะดึง invoice ดังกล่าวมาให้หน้านี้นะครับ จากรายการเอ่อจากข้อมูลนี้ได้บอกว่า บริษัทได้รับชำระได้รับเช็คนะครับจากธนาจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขารามคำแหงนะครับ ดังนั้นเราก็จะบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับเช็คตัวนี้นะครับ โดยไปที่แท็บรายการรับนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ในคอลัมน์ว่างๆนี้เราจะกดจุดนะครับ ก็จะจะขึ้นหน้าบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเช็คดังกล่าวที่เราได้รับนะครับ อันดับแรกประเภทเอกสารธนาคารนะครับ เอ่อโอเค ประเภทเอกสารธนาคารนะครับ เราจะกดจุดและ enter นะครับ รายการค้านี้บอกว่าได้รับเช็คจากธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นธนาคารอื่นที่เราไม่ได้เปิดไว้นะครับ ดังนั้นเราจะเลือก ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะครับ enter เลือกได้เลยครับ โอเค เลขที่เช็คนะครับ เราก็จะใส่เลขที่เช็คคือ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด นะครับ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลต่างๆมาให้นะครับ วันที่ทำเช็คนี้เราไม่ทราบได้นะครับ เราจะสมมุติว่าเป็นวันเดียวกับที่เราทำใบเสร็จรับเงิน แต่วันที่เรารับจ่ายเช็คตรงนี้เราจะทราบว่าเราได้รับเช็คตรงนี้เท่าไหร่ ว่าเราได้รับเช็คใบนี้เมื่อไหร่นะครับ เราจะสมมุติว่าเราได้รับเช็คเป็นวันเดียวกับวันที่เราทำใบเสร็จรับเงินนะครับ วันที่เช็คครบกำหนดนะครับ due date ตรงนี้นะครับ คือวันที่เอ่อรายการค้านี้ได้กำหนดไว้ว่า due date คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ เราก็จะแก้เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผู้รับจ่ายมหาวิทยาลัยรามคำแหงถูกต้องครับ รหัสธนาคารของเช็คนี้ก็คือรหัสธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ทราบว่ารหัสคืออะไร เราสามารถกดจุดและ enter ได้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ทราบว่าธนาคารไทยพาณิชย์คือ เอส ซี บี ก็ใส่ได้เลยครับ สาขารามคำแหงนะครับ มูลค่า สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท ชำระสำหรับเอกสารนี้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เพราะรายการค้านี้กำหนดว่าได้รับชำระเต็มจำนวนนะครับ เมื่อบันทึกทุกอย่างครบถ้วนแล้วเราจะกด เอฟ สิบ บันทึกนะครับ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลยอดที่ตัดจ่ายมาให้ที่เราได้บันทึกไว้ ที่เราได้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเช็คเมื่อเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะบันทึกเสร็จเรียบร้อย เราจะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าลงบัญชีอัตโนมัติขึ้นมาให้นะครับ เป็นการลงบัญชีที่ voucher เลขที่ เอส ซี ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ณ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในกรอบสีเทานี้ก็จะเป็นหัวของเอ่อใบเสร็จรับเงินใบนี้นะครับ ก็จะปรากฏเป็นเลขที่และเลขที่อ้างอิงพร้อมกับชื่อลูกค้านะครับ การบันทึกบัญชีก็จะได้แก่เดบิตเช็ครับรอนำฝาก สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท และเครดิตลูกหนี้การค้า สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เดบิตเครดิตถูกต้องครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลย พิมพ์รายงานการค้านี้เราก็จะกด no ไว้ก่อนนะครับ เราก็เอ่อเป็นอันว่าเราบันทึกรายการวันที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ escape ออก ในหน้าใบเสร็จรับเงินนี้ก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินอีกใบหนึ่งที่เราได้จัดทำเมื่อสักครู่นี้ไว้นะครับ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รายการวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โอเค escape ออก เพื่อทำรายการค้าถัดไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ